ทักทายครับทุกคนอยู่กับผมโป้ย Number8Snap เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาบอก trick ง่ายๆในการตัดวิดีโอนะครับ ก็คือการเพิ่ม beat นั่นเองครับ การเพิ่ม beat ให้กับเพลงที่เราจะเอามาตัดนะครับ มันจะช่วยให้เราตัดวิดีโอได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงจังหวะ beat เพลงนะครับ ที่สำคัญวิดีโอจะออกมาสวยแน่นอนครับ ถ้าเราตัดตรง beat เพลงนะครับ แต่ว่าก็มีความยากสักนิดนึงคือเราต้องคุ้นเคยกับเพลงสักหน่อยนะครับ ก่อนที่เราจะทำการกด beat ลงไปได้นะครับ ก็ฟังซ้ำสัก 2-3 รอบครับ แล้วก็ค่อยมากด beat กันดูนะครับ โอเคครับ ไม่พูดเยอะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่าวิธีการกด beat ให้กับเพลงนะครับเป็นยังไง แล้วก็จะลองตัดให้ดูนะครับว่าการใส่ beat เข้าไปเนี่ยตัดง่ายขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะครับ ในคลิปนี้เราจะใช้ Premiere Pro ในการเพิ่ม beat นะครับ เพิ่ม beat สำคัญยังไงนะครับ การเพิ่ม beat ให้จังหวะเพลงตรงกับวิดีโอนะครับทำให้วิดีโอสวยขึ้นนะครับ และที่สำคัญการเพิ่ม beat เนี่ย มันช่วยให้เราตัดวิดีโอได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เพิ่มเนี่ย เวลาที่เราตัดวิดีโอชนอีกหนึ่งวิดีโอเนี่ย มันอาจจะไม่ตรงจังหวะเพลงแล้ววิดีโอมันจะไม่สวยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อนๆก็เปิด Premiere Pro ขึ้นมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ดึงไฟล์เพลงแล้วก็วิดีโอมาทางด้านซ้ายมือให้พร้อมนะครับ ตอนนี้ผมก็ดึงไฟล์เพลงลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการเพิ่ม beat นะครับ วิธีการเพิ่ม beat นะครับ ก็คือการกดเมาส์มาตรงนี้นะครับ ตรงสามเหลี่ยมนี่ครับ หรือว่าคีย์ลัดคือตัว M นะครับ ตรงตัว Add Maker ตรงนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเพิ่ม beat กันครับ ตรงนี้ผมจะไม่ข้ามนะครับ จะเพิ่มฟังแล้วเพิ่มไปพร้อมๆเพื่อนๆเลย เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูว่าผมจะ beat ตรงหรือเปล่า เพราะว่าผมก็เพิ่งจะฟังได้แค่ครั้งเดียวนะครับ อาจจะมีแบบผิดพลาดเล็กน้อยก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าเพิ่ม beat ยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ดึงเพลงลงมาตรงนี้แล้วกด Space Bar นะครับ เพื่อทำการ play เพลงนะครับ แล้วก็พอถึงจังหวะที่เราต้องการจะเพิ่ม beat เนี่ยก็ให้คลิกเมาส์ลงไปนะครับ ตรง Add Maker นะครับ หรือว่ากดตัว M นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ โอเคครับ ผมจะเพิ่ม beat ประมาณนี้ก่อนนะครับ ของเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้เนี่ย ตอนแรกมันอาจจะติดกันเป็นพืดแบบนี้นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ดึงออกมานะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆมาดึงตรงนี้นะครับ ขยายออกมานะครับโอเค ก็จะเห็นว่าจะมีจุดขึ้นตรงนี้นะครับ ก็คือตัว Beat Maker ที่ผมใส่เข้าไปเมื่อกี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวลอง play ดูอีกครั้งนะครับว่า beat เนี่ยมันตรงกับจังหวะเพลงที่ผมใส่หรือเปล่านะครับ โอเค ผมว่ามันน่าจะมีความใกล้เคียงแหละ ทีนี้เรามาเริ่มตัดกันเลยครับ วิธีการตัดนะครับจะง่ายมากๆนะครับ เพื่อนๆดึงฟุตวิดีโอลงมาได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีลูกศรขึ้นให้ตรง beat พอดีเป๊ะเลยนะครับ ก็คือเวลาที่เราดึงมาใส่นะครับ beat จะทำการวัดระยะให้เราเสร็จสรรพนะครับ คือเอาง่ายๆว่าเราไม่ต้องกะนะครับ ทีนี้มากดตรง beat ที่ 2 ครับ เห็นไหมครับ เส้นก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยครับ ถ้าเราต้องการที่จะตัดวิดีโอก็ กด cut ทิ้งไปได้เลยครับ ให้เลือกช่วงที่ต้องการนะครับ แล้วก็วางให้เรียบร้อยนะครับ อย่างผมต้องการช่วงนี้ก็ ผมกดตัว C ทิ้งเลยนะครับ แล้วก็ delete ออกครับ ทีนี้ก็มาอันที่2นะครับทำซ้ำไปเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าไม่ตัดจะย่นเข้ามาก็ได้นะครับคลิกไปที่ beat แล้วก็ ย่นเข้ามาครับ เขาก็จะทำการคำนวณให้ตรงกับ beat ที่เราจุดไว้เป๊ะๆเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับ ถ้าวิดีโอใครไม่พอดีกับ beat นะครับ ก็แปลว่าเรา beat ไม่ตรงนะครับ เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นะครับ ก็พยายามฟังเพลงซ้ำสัก 2-3 ครั้งก่อนจะมาตัดก็ได้ครับ เพราะว่า บางเพลงเนี่ยมันก็จับจังหวะยากเหมือนกันนะครับเนาะเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจับจังหวะตรงมันหรือเปล่านะครับ ลอง play ดูนะครับ อันนี้ก็วางตรงตาม beat ทั้งหมดแล้วนะครับ แปลว่าผมวาง beat ใช้ได้นะครับ ตรงเป๊ะนะครับ ตรงนี้ถ้าใครต้องการเอาเสียงวิดีโอออกก็คลิกขวาแล้ว unlink ได้เลยนะครับ unlink แล้วก็ลบทิ้งไปได้เลยนะครับ หรือว่า จะทำการขยับแถบเสียงข้างล่างลงก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าต้องการเสียงเดิมไว้ไหมหรือว่าต้องการทิ้งนะครับ ตรงนี้ผมต้องการทิ้งผมก็จะทำการลบไปเลยครับ แล้วตรงนี้เพื่อนๆก็ไปใส่ transition เอานะครับทำให้วิดีโอมันสวยขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ตรงเป๊ะเลย <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็มาสอนในการ beat เพลงนะครับ การวาง beat เพลงหรือว่าวางไอ้เม็ดๆนี่ลงไปนะครับ เพื่อให้มันง่ายต่อการตัดนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าเราไม่ทำการ beat จังหวะไว้ก่อนนะครับ ผมบอกเลยว่ามันจะตัดยากมากนะครับ เพราะว่า เรา play ไปเนี่ยแล้วเราไม่รู้จะไปตัดตรงไหนนะครับ ให้ทำการ mark จุดไว้ก่อนนะครับ มันช่วยให้เราตัดง่ายขึ้นจริงๆ ไปลุ้นเอาตอน mark อย่างเดียวว่าเรา mark ตรงหรือเปล่า ถ้าเรา mark เบี้ยวเนี่ยก็เบี้ยวไปทั้งคลิปนะครับ ก็พยายามฟัง 2-3 รอบแล้วค่อย mark มันจะได้ไม่เบี้ยวนะครับ โอเค วันนี้ก็สั้นๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูว่าจะมีเรื่องอะไรนะครับ ก็คงไม่พ้นเรื่องคอนเทนต์วิดีโอถ่ายรูปหรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับรถยนต์แหละครับ เพราะว่า ชีวิตผมก็น่าจะมีแต่รถยนต์นะ ไม่น่ามีอย่างอื่นอะไรมากมายไปกว่านี้ โอเค พูดเยอะละเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ถ้าชอบอย่าลืมกด sub ให้ด้วยนะครับ